แล้วครับผม มื้อนี้นายฮ้อยเผือกก็ย้ายสถานที่มาอยู่บ้านครับผม ลูกชายอยู่บ้านเนาะ
สิย่าง
เอ่อ
ซี่โครงหมูสู่ลูกชายกิน
อ่า
กระดูกกระดูกกระดูกอ่อนมันหรือไหม
กระดูกอ่อนที่ต่อจากซี่โครงครับผมเป็นกระดูกนิ่มๆมีเนื้อหลายๆเฮาสิ
จ้ะ กินง่ายๆก็ลูกไส้นี่นะ
ย่างเฮ็ดน้ำจิ้มกินซื่อๆแล้วครับผม
<laughs> จ้ะ
วิธีการหมักการย่างเฮาก็ทันได้สอนเนาะเกี่ยวกับพวก ไอ้ ย่างหมงย่างหมูนี่เดี๋ยวมื้อมื้อนี้เฮาสิมา ให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆในการย่าง เพอปกติเฮาก็ย่างอยู่ร้านอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
ลูกค้าก็ติดใจอยู่ มื้อนี้เฮาสิว่าที่แนะนำวิธีการย่างว่าย่างแบบใดให้แซ่บให้นัวคือสามารถที่จะ ไปย่างกินอยู่บ้านงานเลี้ยงสังสรรค์หรือว่า ย่างเพื่อ ค้าขายก็ได้ครับผม
จ้ะ
อันดับแรกก็มีเฮาจะเอาใส่ครกเลยเนาะ
จ้ะเอาใส่ครกเลยจ้ะง่ายๆกระเทียมจ้ะ
อืม กระเทียม อืม หากผักชีเนาะเฮาล้างมาเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่าผักชีห้าล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ
อืม
คือคือหลายเถอะเอาบ่เอาได้หมดแล้ว
อืม เอาใส่บ่เลยมันก็หอมเออเฮา
จ้ะ รากผักชีแล้วก็
อืม
พริกไทยเม็ดจ้ะ
เอ้ พริกไทยเม็ดเนาะ
ขาวก็ได้ดำก็ได้จ้ะ
อ่าเอาเอาใส่แล้วให้มันเกิดความหอมเนาะ
ใส่ไป จ้ะ จ้ะแล้วก็ตำจ้ะ
อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ตำครับผม
จ้ะ
ตำตำตำให้ละเอียดที่สุดเลยครับผม
จ้ะมันจะค่อยเข้ากันกับเนื้อหมูจ้ะ
อ่า หมักไปประมาณจักสามสิบนาทีเนาะเราก็จะมาย่างครับผม
จ้ะ
แล้วก็วิธีการเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ
จ้ะ
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วไม่ค่อย
หรือน้ำจิ้มมะขามเปียกบ้านเฮานี่ล่ะแซ่บๆตุ้ยฮะ
จ้ะ
เอ่อสำหรับหมูนี่เฮาซื้อมาจากตลาดเนาะให้ทาง ร้านเขาให้เฮ็ดให้ว่าเฮาบ่เอาซี่โครงแต่ว่าเอาเป็น เอ่อโครงกระดูกอ่อนอืมซึ่งเป็นส่วนต่อของ ซี่โครงนะครับผมเอาส่วนที่อ่อนที่สุดอืม เพราะว่ามันมีเนื้อหลายครับผมอ่าสังเกตดูให้ดีว่าที่มีเนื้อติดมันช่วงนี้มันจะ แซ่บที่สุดครับผมในการแทะกระดูกคือ คันแม่นกระดูกเล้งเขาก็จะเอาส่วนนี้แหละครับผมอืมแต่ว่ากระดูกเล้งมันจะเป็นกระดูกลักษณะคือเขาเรียกว่า
ส่วนกลาง
ส่วนกลางหรือกระดูกตัวที่นั่นเองครับผม เอาละครับหลังหลังจากที่เขาตำละเอียดแล้วเขาก็จะมาหมักครับผม
จ้ะ มักจ้ะ
อ่า
ใส่ลงมือหมัก
อืม เอาเลยครับผมอันนี้ผงหมักครับผม
ผงหมักจ้ะ
อืมผงหมักเขาก็
ใส่จักช้อนหนึ่ง
อ่า
รสเนื้อจ้ะ
เป็นผงหมักรสเนื้อนะครับเด้อ
จ้ะ
อ่า จะ
ชูรสจักน้อยจ้ะ
จะ อืม
บ่ใส่กับบ่นัวเนาะ
เกลือนิดนึงครับผม
เกลือนิดนึง
เกลือสองโลเนี่ยเขาก็ใส่ประมาณจักช้อนนึงแหละครับผม
จ้ะ
อย่าใส่หลายเพราะว่าเครื่องปรุงเขาหลายครับผม อ่าต่อมาก็คือน้ำมันหอยจักสองช้อนพอ
น้ำมันหอยจักสองช้อนจ้ะ
อันนี้ก้าวครับความชำนาญของเขา อืม ความชำนาญครับเฮ็ดเพราะความชำนาญ อันนี้เป็นซอสญี่ปุ่นเนาะทาคุมิอ่า
จ้ะ ซอสนี้มันสิได้รสชาติแซ่บจ้ะแซ่บนัวจ้ะ
อืม อืม เดี๋ยวออกหวานๆจังไดเด็กน้อยมักครับผมชอบตอนนี้เฮาสิจิ้ม
สองช้อนจ้ะ
เฮาสิใส่จิ้มใส่ราดก็ได้ครับผม อ่าแล้วขาดบ่ได้ก็คือน้ำตาลปี๊บครับผมขาดน้ำตาลปี๊บนี่หมักเนื้อนี่บ่ออกรสชาติเลย
น้ำตาลจ้ะ
อืม
ก็
จักสองช้อนน่ะน้ำตาลปี๊บก็ได้น้ำใส่น้ำมันงาเข้าไปเพิ่มความหอมไปอีกครับผม จักประมาณจักช้อนหนึ่งเนาะน้ำมันงาอ่าบัดนี้คลุกเคล้าใส่กันเลยครับผม
จ้ะ
อืม คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงต่างๆเข้าหากัน
เราก็สิ
อืม
เก็บไว้จัก
สามสิบนาทีครับผม
ครึ่งชั่วโมงจ้ะ
อืมครึ่งชั่วโมงอืม หมูนี่เราสิบ่ใส่ตัวละลายไขมันก็คือบักนัดเพราะว่าหมูนี่เพิ่นเนื้อเพิ่นยุ่ยอยู่แล้วเพิ่นบ่คือเนื้อ ถ้าแม่นเนื้อเนี่ยใส่บักนัดจักหน่อยเนาะมันเหนียว
เนื้อจะเหนียวเนาะ จ้ะ ถ้าเนื้อเราต้องใส่บักนัด
เราก็สิใส่บักนัด อืม ตัวนี้
สับปะรด
บ่ต้องเลยครับผม
หอมเนาะ หอมน้ำมันงากับไอ้น้ำมันหอยกับไอ้เนี่ย
เออหอครับผม ท่านผู้ชมลองเฮ็ดอยู่บ้านก็ได้ครับผมน้ำมันงานี่สิหอมเวลาถูกไฟนี่เนาะ
จ้ะ
อืม
คู่กันกับอาหารย่างน้ำมันงา
อืม นะครับผม สีเพิ่นออกเหลืองแล้วว่าเหลืองญ้อนไอ้นั่นทาคุมิกับ น้ำมันหอย
เราบ่ต้องใส่สีผสมอาหารยาก
ครับผม
ส่ำนี้พอกำลังงาม อ่า
ลองเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ได้ครับง่ายๆครับผมคันเราบ่มีทาคุมิหรือว่าเราบ่รู้จักก็ใส่แต่น้ำมันหอยก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
เดี๋ยวแตะเบิ่งจะได้ก็ได้
อ่าเอาเอาตามสภาพ
อืม
โอเคแล้วแม่นบ่
จ้ะอย่าให้เค็มเด้อจ้ะตอนเราหมัก
อ่า
เพราะว่าย่างไปมันสิเค็มจ้ะ นี่ก็เราก็เก็บไว้จักครึ่งชั่วโมงจ้ะ
เอาละครับหลังจากสามนาทีสามสิบนาทีผ่านไปเนาะครึ่งชั่วโมงผ่านไป มันได้ถึงเวลาย่างแล้วครับผม เตาเราก็อื้อหือ แดงจัดเลยไฟก็ได้เราก็สิย่างทีละครับผมกลับไปกลับมาอยู่นะ
ย่างไปเรื่อยๆเนาะ
อ่าแล้วก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มอีกเฮ็ดน้ำจิ้ม เอาละครับผมสีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้เราสิบ่มี การกินนะครับเพราะเพราะเรามันแนะนำวิธีในการ หมักหมูซี่โครงหมูอ่อน หรือว่ากระดูกหมูอ่อนในการย่างสิเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่าใช้ไฟอ่อนนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เท่านี้นะครับเนาะ มื้อนี้ขอเป็นข้อเคล็ดลับนิดๆอืมเพราะเราย่างอยู่ร้านประจำอยู่แล้วครับผม
จ้ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ